ตืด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 เพลงอะ
What a beautiful day to go on a paddle. Sorry.
ไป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 
ดี เอาซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีดิ เออ หนึ่งสองสาม
ไป ไอ้ได้ได้ได้เอา เอาไปเอาไปมา เดี๋ยวกูลองกูลองกูลอง ไป ซ้าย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 ขวาขวาซ้าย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 
ขวาขวาขวาเออ ขวาอีก
พี่มันไม่ตรง
ขวาอีกขวาอีกโอ๊ยขวาอีก เออ
ไปไปไป เดินเดินเดินรอรอรอ พี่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  ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันเมาส์ก่อน ไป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 
เดี๋ยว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 พี่พี่พี่
โอ้ยหมุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมุน หมุนก่อนเออ ไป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 ดิ ทำเวลาครับทำเวลาครับ ทำเวลาครับ ทำเวลาครับ
มามามาซ้าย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 
อุ้ยโดนหินก็ตายเหรอ
ไอ้ เออโดนหินก็ตาย เดี๋ยวเดี๋ยววนกลับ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 
เออเออ
เออ
ไปพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เออหนึ่งสองไป <laughs> ของกันที่อะไร
มึงก็หยุดก่อนเด้
เดี๋ยวโดนหินเดี๋ยวโดนหินไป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 
อุ้ยเอาวะ
เออเออไปขวาแล้วกันขวากัน
ขวาหน่อยขวาหน่อย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอาวะเริ่มเป็นงาน
พี่พี่เดี๋ยวไป ไปไปไปหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยกันเดี๋ยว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  มา
เดี๋ยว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 
ไป พี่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 
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รอรอรอไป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 พี่พี่มึงพอพอพอ
หนึ่ง
จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหันให้ตรงกัน หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองไปพี่ โอเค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  checkpoint checkpoint เดี๋ยวเราใกล้ๆกัน
หนึ่งสองไอ้ใจรอบหน้ารอบหน้า หนึ่งสองสามไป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 
ไปไปไปพี่ไปพี่ พอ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 หันหัวหันหัว โอ้ยโดนมันกา เดี๋ยวใกล้ๆกัน
ไปหนึ่งสองไป
เดี๋ยวตัวไป ไปไปเดี๋ยวพอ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 
เบรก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 
รอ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 ไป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 โอเค พี่พายก่อนครั้งหนึ่งพายครั้งหนึ่งพายครั้งหนึ่งเออ โอเค
หนึ่งสองไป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 
พอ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 
A treasure to find on the right. Let's get it, let's get it, let's get it.
พาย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  ตาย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 
ทางขวาจะยากกว่าแต่คุณอาจได้ของเจ๋งๆเอ้ยไปทางไหน
ไปไปขวาไปขวาไปขวา
เอาดิเอาดิ ไปเลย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 
พอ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  มึงพายเลย
โอ๊ย
เอ้ย
ดิวดิวดิว
ไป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 
มือต้องพาย
เหมือนมึง ไม่กูพายแล้วมันดิฟมาเดี๋ยวมึงต้องพายเบรกให้กู เนี่ยเห็นปะกูต้องพายเบรก ยี่ขวาไม่ยากจริง
ไปเลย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 
เฮ้ยเอาวะ เดี๋ยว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 
เร็ว ไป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 
ไปดิไปดิมึงไม่พายเออ อย่าไฟมึงไม่พายวะ
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าเออไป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 
เราจะใช้ ไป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 ตัวโดนที่อะไรวะไอ้เหี้ย ไป เดี๋ยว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 
โอ้ยมึง
พี่ไป ไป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  พอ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 ใจเย็น มันตรงกันมันตรงกัน
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ไปไป ไปดิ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  พอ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 โต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 เลย
เอาดิไปดิตื่น ไม่ได้ จังหวะไปเป็นจังหวะ พี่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 โอ้ย ไปเอา
มึงหยุดก่อน
โอ เคโอเคโอเค
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไป
เออนี่แหละ ไปไปไป
พอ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  รอได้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 
เฮ้ย
ไป
ไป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 
ไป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  โอเคช้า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 พอพอใจเย็นใจเย็นเบาเบา
หนึ่งสองสาม
พี่พี่นิดนึงพี่ไป ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ขวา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  ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย โอเคโอเค พี่พี่ไปพี่ไปไปไปโอเคโอเค
เฮ้ยจะเช็คพอแล้วโอ๊ยใจเย็น
โอ้ยพ่อคืออะไรเนี่ย ไปไปไปพี่ไปก่อน พี่ไปพี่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 ไปโดน
ไอ้เย้ยนิดเดียวเอง
โอเค เออ แล้ว
โอ้ย
ขวาขวาขวา
ไม่โดนค่อยๆจ้ำ
โอเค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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ยรอด เอาให้ตรงกันเอาให้ตรงกัน
นี่แหละนี่แหละ
ไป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  พี่พี่เดี๋ยวโอเควิ่ง
นี่แหละนี่แหละ
มาพายก่อนสักครั้งนึง
ไปเลยไปเลย
ไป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  พี่ขวา มึงจะว่าใครหาพ่อมึงอะ
คือเกิดว่าจะวนเลยไง หนึ่งสองสาม
ไปไปไปพี่ไป พี่ เหี้ยเฮ้ยตั้งลำก่อนตั้งลำก่อนเออ
เดี๋ยวนั้น
ไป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 พี่ไปพี่ไปพี่ไป พอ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  รอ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  รอ ไปไปไป ขวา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 พอแล้วพอแล้ว
เออพอแล้วพอแล้ว
โอเคโอเคโอเค พี่พายก่อนพี่พี่พายอีกพี่พายพี่ไปอีก โอเค
นี่แหละนี่แหละ
เฮ้ยเอาอย่าไปโอ้ รอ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  เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวไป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 พอพอพออย่ารอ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 ก่อนรอก่อน
ไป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  อุ้ย
เฮ้ยไปได้ต่อได้ต่อนะได้ต่อนะพี่ได้ต่อนะ มีเป็นเจ้าเบาเฮียชิบหายแล้วเฮ้ยขวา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 
หมุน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 
ได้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  เฮ้ย
จะหมุนทำแล้วจิ๋วองศา ไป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  เฮ้ยอย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุด
ไปซ้ายเลยซ้ายซ้าย ไปไปไปพี่ไปพี่ไป
เออเออเออ
พี่จะโอ้ยไปไปไปต่อไปต่อพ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 อ
ไปดิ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 ไป
กูขวาให้กูขวาให้แป๊บนึงกูขวาให้
ขวาซ้าย
โอเค ไปไปไปตัวไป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  รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอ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  ไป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 
ไปไปต่อไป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 พี่ไปไปไปพี่ไป
เออ
ไปไปไปต่อไปต่อเออ เออเออ
อ่ะ
ไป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 เอา ไอ้มันเช็คแล้วไม่ใช่เหรอ
skin หมวกฟางไม่ใช่ checkpoint
เอาเหรอโอ้ยเฮ้ย เหี้ย เฮ้ยเรือมันเร็วขึ้นเปล่าวะ
เฮ้ย
เออ เฮ้ยไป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  มึงเอาเลยอ่ะเฮ้ยพี่ตาย ไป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  กูขวาให้กูขวาให้ พี่ซ้ายให้กูหน่อยพี่ไปแล้ว
หมุนเลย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 
ไปไปไปซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเหี้ยไปแล้ว
เออ
ตายกูก่อนตายกู
เออนี่แหละนี่แหละ
โอ้ยไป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 
รอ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 
เอารอรอรอ เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว ไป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  ไม่ บ้าโอ้ยยังไม่ เฮ้ยไม่มาทางนี้เฉยไปเดียว มาซ้ายมาซ้ายเออ เดี๋ยวมันจะฟู
ไปเลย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  ใจเย็นใจเย็นเย็นเฮ้ย checkpoint checkpoint
เอากัน
checkpoint
เออเอาขวาก่อน
เออไปเลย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 
พร้อมกันพร้อมกัน
สวย รอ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 
เดี๋ยวรอรอรอ พร้อมกันพร้อมกัน พร้อมกันพร้อมกันอย่าใจเสียอย่าใจเสีย ไป อย่างดี ดี ดี
ต่อไปต่อไปต่อไป
ดี
อุ้ย
โอ้ยชิบหาย พี่ตกไปแล้วพี่ เฮ้ย
ไปไป ไป ไป
พี่จะผ่านแล้วพี่โอ้ยมันจะมาโอ้ยดู เออ ดีดี
เอายังเอายัง
เออ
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 เออ นี่แหละสวยเพื่อน
เดี๋ยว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 
<coughs>
พร้อมกันพร้อมกัน เฮ้ย ไป
อุ้ย
ไป พี่ พี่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 
This is truly the fine line of friendship.
พี่ พี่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  เดี๋ยวยากอยู่วะไอ้ตัวเนี้ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง รถ รถ
ไปไปไป
เฮ้ยเอาเร็ว
เอาเลย
เอาเร็วมึงเอาอยากเฮ้ยโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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  ไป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  เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ พี่ไปเถอะพี่ขอร้อง
ไปเลยไปเลย
รอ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 ให้ตรงให้ตรงให้ตรง โอ้ยเหี้ยหนึ่งสองไป
โอ้
เออโอเค
โอ้โหนิดเดียวเอง
โอ้ย ใครจะไปบ้าโอ้โหดู ไปอีก อืมโอ้มันต้องพายไวว่ะพี่มันต้องพายไปเลยอ่ะ
โอเค
มันถึงจะเนี่ย
ไปลุ้นเอาข้างนั้นนะ
ไป ไป รอ ไปไป เฮ้ยซ้ายหน่อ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 ย ขวาได้ขวาได้ รอได้ไหมรอได้
รอได้รอได้
ไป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 
ไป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 
เดี๋ยวต้องพายไปเลยไป
เอ
เออ
อ
ดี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 
จะ checkpoint ละจะ checkpoint ละ
โอเคโอเคโอเคสวย สวย เออสวยสวย เฮ้ ไปไปใจเหี้ยอะไรตาย โอ้ยเหี้ยรอได้ไหม ไปไปพี่ไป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  โอ้ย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 พี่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 จะตายเหี้ยเฮ้ย
อุ้ย
เหี้ยรอดได้เหรอวะ
แล้วลืม
หนึ่งสองไปหนึ่งสองไป โอเคจังหวะนี้จังหวะนี้แหละ โอเคพี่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 ตุ้ย โอ้ย
ต้อง
พี่ไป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 โอ้ยเอาตายเออเจ้าโอ้รอเอ้ยยังกู
อุ้ย
พี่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  ไปเลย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 ไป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  ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกือบแล้ว
รอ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 
ไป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 
ไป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  จังหวะดีจังหวะดี รอรอไปไปไป พี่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  ไปไปไป พี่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 เอ๊ะ
ไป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 
เฮ้ยใจเย็นเลยไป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  พี่พี่พี่ พี่ไปเถอะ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 
ไอ้เหี้ย checkpoint อยู่ข้างหน้า
เอาไปเอาไปเอาไปฮะ เฮ้ยแรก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  เตรียมตัวเตรียมตัว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยไปจะไปต่อ รอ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 
เบรกโอเค
ไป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  ไป
รอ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 
รอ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  พี่ซ้ายซ้ายพี่ซ้ายเลยพี่ซ้ายเลย เออโอ้ยไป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 โดนแล้วไปไหนวะ
ไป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  อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปตรงกลางเหรอ
มันต้องอยู่ตรงกลางมันต้องอยู่ตรงกลาง
โอ้โหไปไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอาละหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
เออ พอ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 ได้ไหมพอได้ไหม เออพาอยู่ตรงกลางพาอยู่ตรงกลางมาตัว
ใช่ใช่ใช่ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยพอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว
พายต่อพายต่อพายต่อมันจะตกมันจะตก
ไปไปพี่เร่งเลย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  โอ้ย
มา
เต็มตัวนะ
มา
ไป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  รอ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 
พายพายพายโอ๊ต
ไปไปกันไปกันไป ไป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  โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ห้ามโดนหรือเปล่า อุ้ย
Oh no! We gotta go faster!
อะไรอ่ะ
พี่ตอนนี้ไปพี่ตอนนี้ไปพี่ตอนนี้ไป
อ๋อ
ยังไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว เอจีเบขึ้นไป5,000 ครั้ง โอ้โหเล่นไม่เลยเหรอ
ห้ามโดนห้ามเออมันต้องโดนว่ะใช่ไหมไม่งั้นประตูไม่เปิด
เออว่ะ
รอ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 ได้ไหมรอได้ไหม โอ้ยพี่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  โอ้ย มาเต็มตัวไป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 
Oh no! We gotta go faster!
นี่แหละโอ๊ตนี่แหละนี่แหละ
ไปน้องเฮ้ยพร้อมกันจัดเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยขวากัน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 ไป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 โอ้
โอ้
ย
ย
เหี้ยเฮ้ยขวากัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
ไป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 
ไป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  โอ้โห โอ้
อุ้ยอุ้ย
พี่พี่ไปซ้ายหน่อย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 
สวยสวยสวย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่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 โอ้โหเร็วยังวะเร็วจังวะ
เบรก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 ไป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 
โอ้โห ไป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 
โอ
โอ้ยโคตรยากเลย
้
เฮ้ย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 ไปได้ได้ได้ไปเอ้ยรอได้รอได้ไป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  เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ไปพี่ไป เฮ้ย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 สวยสวยสวย พี่รอได้รอได้ไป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 พี่ไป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 โอ้ย
เฮ้ยเกือบชน
รอได้รอได้ทีนึง ไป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  ไปหน่อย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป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 
ไปไปไปพี่ต้องไปแล้วพี่ต้องไปแล้วพี่ต้องไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยสวยมากสวยมากตรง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 
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเตรียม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 หนึ่งสองสาม
กูว่าไม่ใช่แล้วพี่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 เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้พี่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ขวาหน่อยซ้ายหน่อยเอ้ามันเร็วเกิน
โอ้ยเร็ว เร็วเกิน เร็วเกินก็ไม่ได้
ไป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  พี่เร็วกว่านี้ได้ไหมซ้ายหน่อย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 
เดี๋ยวมันจะล่วงเดี๋ยวมันจะล่วง
โอเค เออ ไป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  โอ้โห
เอ อ
The spikes go up and down, just like my anxiety
โอ้ ย เฮ้ยเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
watching you.
<laughs>
หนึ่งสองสาม ไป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 
ไปไปไปโอ้ โอ้โห เหี้ยเอ้ย
โอ้โหเราต้องเลี้ยงเรือให้ไปถึงฝั่งนู้นว่ะ
ไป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 
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโอ้เร็วเลี้ยงเลี้ยง
ขวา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 
It's spinning and spinning and spinning.
เฮ้ย ไป เฮ้ยต้องขวาว่ะต้องขวาว่ะพี่ต้องขวาว่ะเออ แม่งเอ้ย โอ้โหโคตรยากอะไปไปพี่ไป
ขวาขวาขวา ขวาหน่อยขวาหน่อย
ตายแล้ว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  รอรอโอ้โหไปได้ไปได้
ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย ขวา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 
ไอ้เหี้ย รอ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  มันจะโดนขอบ แม่งเอ้ย <laughs>
ช้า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 
<laughs> ซ้ายหน่อยพี่ซ้ายหน่อย พี่ขวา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 
เดี๋ยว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 
ขวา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 จับจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรวะ โอ้ยเหี้ยกูลุ้น
ไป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 
รอรอรอได้รอได้รอได้
เบ
กูตายแน่แน่กูตายแน่แน่กูตาย
เบโก้ เบโก้
กูตาย โอ้ย
ไอ้มึงให้กูเลี้ยวก่อน
โอเค อุ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว รอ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  โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวกูขวากูขวาให้
ไปต่อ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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปต่อไปต่อ
โอ้ย เดี๋ยวขวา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 เฮ้ยไปไปไปพร้อมกันพร้อมกัน เออ
เดี๋ยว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 
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
โอ้ มันยาวจังวะเนี่ย พอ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 
เดี๋ยวอีกรอบอีกรอบ
ไปไปแล้วพี่พี่พี่ กูตายกูตาย
โอ้
มันก็แคบเกิน พี่ไปพี่ไป
พอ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 แล้ว
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเออ
พอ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 
พี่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  เออ
ไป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 
พอแล้ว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 ขวาไว้กูขวาไว้กูขวาตรงซ้าย พร้อมกันพร้อมกัน กูขวากูขวา เออเออ
พร้อมกันพร้อมกัน
พร้อมกันพร้อมกัน
พร้อม
ซ้าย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 
พร้อมกันพร้อมกัน
ซ้าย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  ขวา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  พอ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 โอเค
คนละทีคนละทีคนละทีเออ
พร้อมกันพร้อมกัน รอได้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  พี่พี่พี่ พี่พี่พี่ ไปซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายนิดนึงรอได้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  เตรียมตัวไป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  เฮ้ยเฮ้ยรอได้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  มึงออกซ้ายก่อน ไปไปพี่ไปเออ เออ อ๋อ
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
เอาเลยเลยเลย
เอา
อะไรวะนะ โอ้ยมันเรือน้อยยังไงเฮ้ยดูดิ เอ้า
โอ้ยทางไหนอะ
กูเห็นอะไรวะเนี่ย มึงไม่เห็นเหรอ ออกตรงไปเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ตรงไปเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เออ เออไป โอ้โหเฮียตรงไหนวะเนี่ย
ตรงนี้แหละรถขวา
ขวา มึงอะเลี้ยวขวามึงอะขวา เลี้ยวซ้ายตรงไหนทีเนี้ย เอาเลยเปล่า
โอ้โห
ไม่ใช่แล้วมันเกินเปล่าวะ
เฮ้ยเรา
เฮ้ยทำไมมันมองยากอย่างวะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมองไม่ออกอะไร
เนี่ยถึงขอบไอ้นี่ใช่ไหมเรา
ถึงขอบหน้าผา
อา
แล้วก็ขอบรูปปั้น
เลย เลยขอบหน้าผาปุ๊บเลี้ยวขวา ถึงขอบหน้าผาปุ๊บเลี้ยวซ้าย
ซ้ายเลยขอบรูปปั้นเลี้ยวซ้าย
เลยไอ้ตรงกลางอะเลี้ยวซ้ายเออ
เออ
ไป โอเคมันทำไมมันเป็นอย่างงี้ไอ้พี่ โอเค
เล็งไว้เล็งไว้เล็งขอบหน้าผาไว้
เลยยังเลยยัง
เลี้ยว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  ถึง
จำขวา
ขอบหน้าผาเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวๆๆไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ถึงแล้วมั้งถึงแล้วมั้ง
ยัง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  ถึงหรือ
ถึงแล้วนี่
ไปไปไป
เลยลุเลยเลยเลยไอ้นี่ไปปุ๊บเฮ้ยกูว่ามันจะเกินแล้วว่ะพี่เอ้ย
ขอบรูปปั้นขอบรูปปั้นทางซ้าย
<laughs>
มันยังไม่ถึงเลย
แล้วมันเป็นร่วงได้ไงอะ
อาจจะ
มันโลมันเบี้ยวเหรอ
เออเราอาจจะเบี้ยวก็ได้
กูว่าตอนเนี้ยแม่ง โดนสมั่งไอ้เหี้ย ถึงยัง
ยังยังอีกอีก อีกอีกอีก
ถึงแล้วบอก
ไปอีกไปอีกนิดนึง อีกนิดนึงนี่แหละนี่แหละเร็ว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 
โอเคโอเคโอเค
เออตรงนี้แหละยังไง
เดี๋ยวซ้ายดิเนี่ยรอให้ถึงเนี่ย
ถึงไหนถึงไหน
รอให้ถึงเนี่ยเนี่ยเออซ้ายเลยซ้ายเลย ไปเลยไปเลยไปเลย เออไปไปไป เออ
เออ
อ๋อไปต่อไปต่อพี่ ไอ้ ไอ้เฮียรอดได้อย่างไรวะ เฮียรอดได้อย่างไรวะ โอ้ย โอ้ย โอเค ตรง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  หนึ่ง
สองครับ
ไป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  ว่าแตกไปแล้วโอ้ยโอเค ไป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 เชื่อไปทันแล้วเนี่ยโอเค
ทัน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 
ทันแล้วทันแล้ว
ไปแม่งเลยโอ๊ต
โอเคโอ้ยพี่ใจเย็นพี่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  พี่
คนละทีสองที
อ๋อ โอเค